ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีโยไคที่ดังๆหรือภูตผีที่ดังๆตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคาไมทาจิคือถ้าใครเป็นคนติดอนิเมะเบียวๆหน่อยดูการ์ตูนญี่ปุ่นเนี้ยน่าจะรู้จักคาไมทาจิส่วนใหญ่คาไมทาจิเนี่ยมันจะใช้เป็นเหมือนท่าของลมที่เป็นการเฉือนเป็นการฟันอะไรอย่างนี้เนาะคาไมทาจิเนี่ยมันเป็นภูตตัวหนึ่งของคนญี่ปุ่นละกันคือคนญี่ปุ่นจะเชื่อกันว่าธรรมชาติจะมีวิญญาณอยู่แล้วคาไมทาจิเป็นภูตลมที่จะมีลักษณะคล้ายๆกระรอกแต่หางเป็นดาบคือพอเวลาใครก็ตามแต่เกิดบาดแผลที่แบบอยู่ดีๆก็เหมือนมีรอยเฉือนขึ้นมาตามตัวเช่นแบบไม่ต้องเฉือนแบบจนลึกจนเป็นแผลอะไรเงี้ยนะคือแค่แบบอยู่ดีๆเหมือนมีอะไรบาดโดยที่ไม่ได้ไปจับมีดมาไม่ได้ไปจับของมีคมเลยอะไรเงี้ยเหมือนโดนลมเฉือนดื้อๆเลยเขาจะเรียกว่าคาไมทาจิคือสิ่งที่คนญี่ปุ่นเขาเชื่อกันเรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งของตัวผู้เล่าแล้วกันที่เขาเจอกับเหตุการณ์คาไมทาจิมาเกริ่นเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผีแต่มันเป็นประสบการณ์ลึกลับประสบการณ์หนึ่งละกันที่ตัวของผู้เล่าเขาอยากเอามาแชร์ คือมันเป็นช่วงสุดสัปดาห์หนึ่งที่ตัวของผู้เล่าเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้วก็กำลังรอแฟนสาวคือตัวแฟนสาวแจ้งมาว่าจะมาหาตัวของผู้เล่าตอนเวลาประมาณ 4 ทุ่มคือตัวของแฟนสาวเนี่ยโทรมาบอกว่าถ้าถึงสถานีรถไฟฟ้าเมื่อไหร่ออกมารับด้วยตัวของผู้เล่าเขาก็เลยโอเคถึงเวลามา 4 ทุ่มละแฟนสาวโทรมาละตัดสินใจเดินออกจากบ้านเพื่อจะไปเจอตัวแฟนสาวที่สถานีรถไฟฟ้าพอเดินเจอกันปุ๊บก็คุยเล่นทักทายกันแล้วก็เดินกำลังจะเดินกลับไปที่บ้านแต่ระหว่างทางก็ตัดสินใจแวะร้านสะดวกซื้อก่อนก็คือแบบซื้อขนมซื้ออะไรตุนเพื่อจะเข้าบ้านไประหว่างทางกลับบ้านเนี่ยมันจะมีทางลาดทางหนึ่งละกันที่ค่อนข้างจะมืดแล้วก็โดยปกติไฟถนนเนี่ยเขาจะห่างกันประมาณ 4-8 เมตรแต่ถนนเส้นนี้ไม่รู้เพราะอะไรมันดันห่างประมาณ10 เมตรมันทำให้บริเวณตรงนั้นค่อนข้างจะมีจุดที่เป็นเหมือนจุดบอดที่มันจะมืดประมาณหนึ่งระหว่างที่กำลังเดินผ่านเส้นทางนั้นนะจู่ๆตัวผู้เล่าเขาก็เหมือนคันจมูกเว้ยเขาก็เอามือแบบถูๆคันๆอ่ะแบบเกาๆอะไรเงี้ยแต่จังหวะที่เอามือถูๆจมูกมันได้กลิ่นโลหะเว้ยกลิ่นของโลหะอะไรเงี้ยเขาก็แบบกลิ่นอะไรวะกลิ่นโลหะมาจากไหนวะก็เลยดูมือตัวเองก่อนว่ามือตัวเองเลอะอะไรหรือเปล่าพอแบมือก็เห็นว่ามือตัวเองมันเลือดเต็มมือเลยเว้ยเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยเลือดมาจากไหนวะแต่ว่าเรื่องเหตุการณ์แบบเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวของผู้เล่าเขาเคยเจอนะคือเขาตกใจก็จริงแต่เขาเจอบ่อยละมันไม่รู้ทำไมคือตัวผู้เล่าเวลามันเกิดอาการแบบเนี้ยที่แบบอยู่ดีๆก็มีเลือดออกมือเหมือนโดนอะไรเฉือนแล้วเลือดออกมันมักจะเกิดอุบัติเหตุหรือเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเว้ยแล้วไอ้แผลเนี่ยคือมันดูเลือดเยอะก็จริงนะแต่พอลองล้างจริงๆแล้วอะมันก็แค่เป็นแผลแสบๆอะเหมือนอะไรบาดมืออะไรเงี้ยเหตุการณ์แบบเนี้ยมักจะเกิดขึ้นเสมอเหมือนมีอะไรก็ตามแต่มาเตือนล่วงหน้าว่าเขาจะเจอกับเรื่องร้ายๆหรือเรื่องไม่ดีเว้ยให้หลีกเลี่ยงหรือป้องกันอะไรประมาณเนี้ยคือตัวเขาอะเชื่อว่าเนี่ยคือคาไมทาจิเว้ยจะเรียกว่าเชื่อก็ไม่ถูกคือคาไมทาจิอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ดีที่สุดใช้คำนี้ดีกว่าตัดกลับมาที่ปัจจุบันเนาะที่เขาหลังจากแบมือแล้วเจอเลือดคือพอเขาเจอเลือดเขาก็ตกใจใช่ไหมแฟนเขาก็หันมาตามอาการที่เขาตกใจพอแฟนเขาเห็นว่าฝ่ามือของตัวผู้เล่าเต็มไปด้วยเลือดก็แบบเอ้าเธอเป็นไร เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยตัวเขาพอเห็นเลือดเนี่ยก็ไม่ได้สนใจที่แฟนทักนะเริ่มระวังตัวทันทีเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนี่ว่าทุกครั้งที่มือเลือดออกมันจะต้องเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเขาต้องหาทางป้องกันหรือหลีกหนีมันเขาก็ทำการมองไปรอบๆเว้ยคือเช็คก่อนเลยว่ารอบๆจะมีมอไซค์หรือรถยนต์หรืออะไรจะพุ่งเข้ามาไหมที่มันจะสามารถเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเขาและแฟนเขาได้เขาก็เลยสั่งให้ตัวแฟนบอกเธอไม่มีอะไรไม่ได้เป็นไรแต่เธอขยับเข้าไปชิดฟุตบาทได้ไหมไปยืนด้านในอะไรเงี้ยแล้วพอเดินเข้าไปใกล้ๆตรงจุดบอดที่บอกเนาะที่มันไฟห่างกัน10 เมตรที่มันจะมืดยิ่งใกล้สิ่งนั้นเท่าไหร่เขายิ่งรับรู้ถึงบางสิ่งเว้ยคือไอ้บางสิ่งที่ว่ามันเป็นเหมือนดวงตาของคนที่มันสะท้อนออกมาจากมุมมืดตรงนั้นน่ะเขาเห็นไอ้ดวงตาคู่เนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแบบแหม่งๆแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงมีดวงตาอยู่ตรงนั้นวะและอะไรมันตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นวะและยิ่งพอเข้าใกล้ไอ้จุดมืดตรงนั้นอะขนมันก็ยิ่งลุกมากขึ้นเว้ยแล้วเลือดมันก็ออกแล้วแผลมันก็เหมือนแบบเหมือนเจ็บเจ็บจี๊ดอะเหมือนคนมาหยิกแผลซ้ำอะเขาก็เริ่มรู้สึกแบบ ยังไงดีวะคือมันมีอะไรแน่ๆเลยแล้วพอยิ่งเข้าใกล้อะไอ้ดวงตานั้นอะมันก็ค่อยๆเหมือนเห็นชัดมากขึ้นแล้วกันมันเริ่มกลายเป็นเงาของคนเว้ยที่เป็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในมุมมืดและไอ้สิ่งนั้นอะก็จ้องมาที่ตัวของผู้เล่าแล้วก็แฟนด้วยเขาสัมผัสได้เลยว่าไอ้สิ่งนั้นอะไม่ใช่สิ่งดีแน่ๆและไม่น่าใช่คนดีด้วยที่จะไปยืนตรงนั้นเว้ยเขาพยายามทำเป็นไม่สนใจก่อนพยายามจะพูดคุยกับแฟนเหมือนปกติแบบจับมือเดินคุยกันแล้วก็เว้นระยะห่างให้มากที่สุดแต่ในใจอ่ะคือเตรียมพร้อมที่จะรับมือตลอดเวลาถ้ามันขยับหรือโจมตีหรือก็ตามแต่วิ่งหรือต่อสู้คือพร้อมมากแต่โชคดีที่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเว้ยพวกเขาสองคนก็กลับมาถึงที่บ้านทำการปิดไฟปิดม่านทำทุกอย่างให้มันมืดและเงียบที่สุดแล้วก็ทำการแอบส่องออกไปที่นอกหน้าต่างบ้านเนาะถ้าเราเปิดไฟในบ้านแล้วเรามองออกไปข้างนอกคนข้างนอกก็จะมองเข้ามาเห็นเราด้วยแต่ถ้าเราทำให้ภายในบ้านมันมืดกว่าข้างนอกการที่เราแอบมองจากข้างในไปข้างนอกคนข้างนอกเขาจะไม่สามารถมองย้อนเข้ามาเห็นเราได้ตัวผู้เล่าก็ตัดสินใจปิดไฟปิดบ้านปิดม่านทั้งหมดแล้วก็แอบมองก่อนแล้วเขาก็เจอเว้ยเป็นไอ้ผู้ชายคนนั้นแหละที่ยืนเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในเงามืดนั้นนะมันยืนอยู่แถวๆเสาไฟฟ้าใกล้บ้านของตัวผู้เล่าพอเขาเห็นอย่างนั้นปุ๊บเขาตัดสินใจโทรเล่าให้ตำรวจฟังเลยเว้ยโทรหาตำรวจทันทีเขายืนจ้องไปที่ผู้ชายคนนั้นที่หน้าต่างประมาณ 5-10 นาทีจนสุดท้ายตำรวจก็มาและตำรวจก็มารวบตัวคนคนนั้นเว้ยพอรวบตัวเสร็จปุ๊บตำรวจก็มาเคาะแบบเราจับตัวของผู้ต้องสงสัยที่คุณทำการโทรแจ้งได้แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาก็อ๋อครับครับครับพอเปิดหน้าเปิดอะไรมามันดันเป็นคนร้ายอ่ะไม่ใช่ฆาตกรคือโรคจิตเป็นโรคจิตที่ชอบดักลวนลามผู้หญิงหรือเด็กหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่สามารถสู้มันได้เป็นโรคจิตซึ่งตัวเขาก็เลยนั่งคิดว่าโชคดีแค่ไหนที่วันนั้นเขาตัดสินใจเดินออกไปรับแฟนที่สถานีไม่ปล่อยให้แฟนเดินกลับมาคนเดียวคือถ้าปล่อยให้คนเดียวมันอาจจะกลายเป็นแฟนเขาโดนฉุดไปแล้วหรืออะไรแล้วก็ได้อะไรเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งตอนเดินด้วยกันสองคนถ้าเขาเหมือนแบบลดการ์ดลงไม่ได้ตั้งใจที่จะโฟกัสในความปลอดภัยเพราะว่าโดนไอ้คาไมทาจิที่มือมันอาจจะเกิดเรื่องร้ายๆกับพวกเขาไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยจบครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้